สำหรับมาร์คัส แรชฟอร์ดเนี่ย เดี๋ยวหลายคนจะต้องกลับไปย้อนดูเส้นทางของเขาแน่ๆครับ เพราะว่าสัมภาษณ์ล่าสุดของเขาเนี่ย มันส่อแววเหลือเกินครับ ว่าจะย้ายทีม หลังเกมที่แมนยูบุกไปชนะแมนซิตี้ สองหนึ่ง ตัวเขาเองเนี่ยกับอเลฮันโด กานาโชถูกตัดชื่อออกจากทีมแบบไร้เหตุผลนะ คือมาซ้อม แล้วพอจะถึงชื่อแข่งเนี่ยไม่มีรายชื่อ ซึ่งเป็นเรื่องที่พิลึกกึกกือแปลกอย่างมาก แล้วก็ไม่ได้รับเหตุผลจากรูเบนอโมริมนะฮะ ล่าสุดเนี่ยเจ้าแรชฟอร์ดให้สัมภาษณ์นะครับ เขาบอกว่าเขาพร้อมแล้วครับที่จะก้าวไปสู่ความท้าทายใหม่ๆของอาชีพ แล้วเขาก็บอกอีกนะ ถ้าเขาต้องออกจากสโมสรเนี่ย เขาจะไม่มีวันพูดถึงยูไนเต็ดในทางที่แย่ๆ เขาบอกผู้เล่นหลายคนทำอย่างนั้น แต่ตัวเขาเนี่ยไม่มีทาง เพราะเขารักสโมสรมาก ตำแหน่งนะ ตำแหน่งการเล่นในยุคของอโมริมเนี่ย เขาบอกว่าเขาเล่นได้ทั้งปีกซ้าย กองกลางตัวรุก แล้วก็กองหน้าตัวเป้า บางตำแหน่งเนี่ยเขาเล่นได้เป็นธรรมชาติมากกว่า บางตำแหน่งเขาก็ต้องฝึกซ้อมด้านแท็กติก แต่เขายืนยันว่าการยืนทางซ้ายเนี่ย เขาถนัดที่สุดนะครับ เนี่ยจากบทสัมภาษณ์เนี่ย มันก็ออกได้สองหน้านะ หน้าแรกก็คือถ้าโมริมตัดสินใจขายเขาเนี่ย เขาก็พร้อมจะไป พร้อมจะก้าวต่อไปในอาชีพ ปัจจุบันเนี่ยอายุ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ ถือว่าอยู่ในช่วงพีคของนักฟุตบอลส่วนใหญ่เนี่ย แต่แรชฟอร์ดเนี่ยก็ถูกตั้งคำถามในฟอร์มการเล่นในช่วงหลังๆนะฮะ คือมันยังไม่ได้ก้าวไปถึงระดับแบบโรนัลโดอ่ะในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วอ่ะ ระดับที่แบบเป็นตัวหลักของสโมสรไม่ใช่แบบฟอร์มสามวันดีสี่วันไข้ มันต้องไประดับแบบลูนี่อะไรอย่างนี้แล้ว ยี่สิบเจ็ด เนี่ย ทีมชาติอังกฤษเนี่ยก็ติดบ้างหลุดบ้าง โดนวิพากษ์วิจารณ์ตลอด แต่ทีเนี้ยมีข้อมูลที่น่าสนใจนะ แรชฟอร์ดเนี่ยถือว่าเป็นลูกหม้อของทีมนะ เข้ามาอยู่กับ Academy ของทีมตั้งแต่ เจ็ด ขวบนะ ลงสนามเนี่ยไปแล้วกว่า สองร้อยแปดสิบเจ็ด นัด ทำไปแล้ว แปดสิบเจ็ด ประตู ติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ หกสิบ นัด ทำไปแล้ว สิบเจ็ด ประตู ตำแหน่งแรกเนี่ยที่เขาเล่นกับทีม เฟชเชอร์ มอยเลนเจอร์ เป็นทีมท้องถิ่นนะ คือเขาเล่นเป็นประตูครับ แล้วก็คือทีมท้องถิ่นเนี่ยมันอยู่ในย่านแมนเชสเตอร์ เขาเชียร์แมนยู เขาเล่นประตู ไอดอลของเขาคือทีมฮาร์วาร์ด อ่า มาอยู่กับแมนยูเนี่ยตอนปี สองพันห้า ด้วยวัยเพียง เจ็ด ขวบเท่านั้นนะครับ ภาพจำแรกของแรชฟอร์ดเนี่ยในทีมชุดใหญ่ก็คือในยุคของหลุยส์ฟานเกานะครับ ประมาณปี สองพันสิบห้า นะ ก็ขึ้นมาพร้อมๆกับเจสซี่ลินการ์ด ยุคนั้นก็มีรุ่นเดียวกันอย่างอองโตนิโอมาซิยาลนะครับ รวมถึงรุ่นน้องอย่างเมสันกรีนวูดนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยไม่มีใครอยู่กับทีมแล้ว ก็ถือว่าเป็นมิสเตอร์แมนยูเหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นเด็กลูกหม้อจากทีมท้องถิ่นอ่ะอยู่มานาน ทีนี้ก็ต้องรอดูแล้วครับว่าอนาคตของแรชฟอร์ดเนี่ยจะเป็นยังไง รวมถึงการ์นาโชด้วยนะฮะ แรชฟอร์ดอายุ ยี่สิบเจ็ด ก็ถือว่าถ้าขายเนี่ยก็คงพอได้ราคานะฮะ แต่การ์นาโชเนี่ยรายนั้นอายุแค่ ยี่สิบ ตรงเนี้ยต้องดูทัศนคติของการ์นาโชนะว่ามันดื้อหรือเปล่า เพราะถ้ามันดื้อเนี่ย ก็อยู่ที่อโมริมแล้วว่าจะให้โอกาสไหม เพราะอายุยังน้อย ส่วนแรชฟอร์ดเนี่ย ผมไม่รู้นะฮะว่า ตอนเนี้ยอโมริมคิดยังไง แต่ว่าข่าวที่ออกมาจากโอมาเบลาด้าเนี่ย ซี อี โอ ที่เขาเด็ดขาดมากแล้วตอนนี้เขาตัดสินใจแทนแดนแอชเวิร์ธนะที่ถูกปลดออกไปแล้ว เขาเคยพูดว่าเขาจะมีการปรับทัพแมนยูชุดใหญ่นะ เพราะมองว่า ปัญหาโครงสร้างนักเตะนี่แหละที่ทำให้แมนยูไม่ขยับไปไหนสักที โดยเฉพาะบรรดานักเตะซีเนียร์ พูดชื่อมาก็มีทั้งบรูโน่ ดาโล ลูกชอ กานาโช รวมถึงแรชฟอร์ดด้วย พูดอย่างนี้ก็มีโอกาสที่จะโดนขายออกไป เพื่อเอาเงินเนี่ยไปสมทบทุนในการซื้อแข้งใหม่ที่เข้ากับแผนของรูเบนอโมริมนะฮะ เดี๋ยวรอดูความคืบหน้านะครับ